ร้อนไหมโดนน้ำมนต์
เกือบกรี๊ดเลยค่ะเมื่อกี้
แปลกมากเดินขึ้นเขามาไกลขนาดนี้ยังได้ยินเสียงรถอยู่เลยอ่ะ
นี่เหรอ
อ๋อไม่ใช่เสียงฝนหอบ
Better Day Trip เที่ยวดีกว่า
วันนี้เรามีนัดนะครับเดี๋ยวจะไปเขาคิชฌกูฏกันตอนนี้กินให้อิ่มท้องก่อนนะแล้วจะเดินทางขึ้นเขาขับรถอีกประมาณ200กิโลถึงเขาคิชฌกูฏนะครับเดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศที่เขาคิชฌกูฏเป็นไงแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าเราไปถึงเขาคิชฌกูฏนะ ดึกแล้วมืดนะฮะเพราะตอนนี้ก็6 โมงแล้วเดี๋ยวเดินทางกันครับ200กว่ากิโลเดี๋ยวเจอกันที่เขาคิชฌกูฏครับ สวัสดีนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ไหน
เขาคิชฌกูฏค่ะ
จังหวัด
จันทบุรี
จันทบุรีนะฮะตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขา
ค่ะ
เขาบอกว่าเดินทางมา200กว่าโลก็เหนื่อยไหมนั่งรถมาเหนื่อยไหมไม่ได้ขับเลย
<laughs> ไม่เหนื่อยค่ะหลับตลอดทางเลย
ไปดูบรรยากาศก่อนขึ้นเขาเพราะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อบัตร
ค่ะ
ก่อนขึ้นด้วยนะดูพลอยขึ้นไปด้วยใช่
เดี๋ยวต้องดู
ใช้
ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันเกิดกับปีเกิดครับ
ปีเกิดด้วยใช่ไหม
วันเกิดกับปีเกิด
ครับสองอย่างคู่กันครับที่ใช้กันครับ
ปีเถาะค่ะเกิดวันอังคาร
ครับผมปีเถาะวันอังคารครับชุดละ40 บาทนะครับพลอย
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นพลอยแล้วเราซื้อจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะเพราะข้างบนไม่มีขาย
เดี๋ยวจุดแรกเลยที่เราจะต้องมาไหว้ตามป้ายที่เขาบอกเนี่ยนะเขาบอกว่าที่อธิษฐานขอบารมีต้นศรีมหาอุดมโพ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ทำบุญตรงนี้เท่าไหร่ก็ได้อะมันเท่าไหร่ก็ได้
ตามกำลังศรัทธาค่ะ
ตามกำลังศรัทธาก็เอาธูปเอาดอกไม้ไปไหว้กันนะเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยครับ ธูปกี่ดอกนะธูป3 ดอก
ดอก ธูป 3 ดอกดอกไม้ 3 ดอก
ดอกไม้ 3 ดอก ทอง1ห่อ ป่ะเสร็จแล้วไปไหว้กัน
เรียบร้อยค่ะ
ฝนเพราะเวลาเราปิดทองแล้วเนี่ยนะจะสังเกตได้อย่างหนึ่งฝนจะสังเกตเห็นด้านหลังไหม
ด้านหลัง
จะมีถังขยะ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นนะพอเวลาปิดทองเสร็จนะครับแนะนำให้เอากระดาษปิดเนี้ยใส่ถังขยะด้วยนะ มาเที่ยวแล้วต้องทำความสะอาดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปรอบหล่อนะฮะไปกันต่อครับ
ค่ะอาจารย์
เขาคิชฌกูฏเนี่ยนะจะมีการเปิด
ค่ะ
ปีละ1 ครั้ง
ปีละ1 ครั้ง
ครั้งละ2 เดือนแต่จะไม่ได้เปิดเหมือนกันแบบ
ครั้งละ 2 เดือน
เป็นวันที่อะไรกำหนดนะต้องติดตามข่าวสารที่วัด
อืม
ว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่แล้ววัดเนี่ยพอเวลาเปิดเขาให้ขึ้นไปเที่ยวเขาคิชฌกูฏด้านบนใช่ไหม
ค่ะ
รอยพระพุทธบาทเนี่ยนะ ไปเที่ยวเนี่ยขอพรได้มีกฎอยู่2 อย่าง
มีกฎด้วยเหรอคะ
มีกฎอยู่2 อย่างนะ
มีกฎ2 อย่าง
1 ขึ้นไปขอได้1
ค่ะ
อย่าง1 อย่างเท่านั้นเราจะขึ้นไปเนี่ยเราขอแค่อย่างเดียวเท่านั้น
อา อันนี้เคยได้ยิน
ได้ยินไหม
เคยได้ยิน
อย่างที่2รู้ไหมอะไร
อย่างที่2 อะไรคะ
จำไม่ได้ว่าตัวเองขออะไรวะ
<chuckles> จำให้ได้ด้วยค่ะอันนี้สำคัญ
รู้ไหมทำไมพอเวลาคนมาขอพรเนี่ยชอบขอหลายอย่าง
ค่ะ
แล้วผลสุดท้ายปุ๊บแล้วก็จำไม่ได้ว่าตัวเองขออะไรไว้
อืม
จริงๆเราขออย่างเดียวก็พอแล้ว
ทีนี้ ค่ะ
เขาเรียกว่าสำเร็จไปทีละอย่าง
เติมแสงสว่างเติมพลังให้กับชีวิตนะคะก็น้ำมันตะเกียงนะคะ
100ไป3คน
สามคนก็ได้
ใส่อันไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
สาธุ
ใส่ถุงเงินถุงทองแล้วกันจะได้มีเงินมีทอง ก็ได้ถุงเงินถุงทองแล้วนะครับแล้วก็ดอกไม้1ชุดทำบุญตามกำลังศรัทธาไม่มีตัวเลขกำหนดครับดีมากที่สำคัญนะ ไม่มีเงินสดสแกน QR ได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
หลังจากที่เอาดอกไม้แล้วก็
ไม้แล้วก็ถุงเงินถุงทองค่ะ
ถุงเงินถุงทองเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีบริการ ทองอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปปิดทองกันครับ
การปิดทองพระเป็นอีกหนึ่งวิธีในการสักการะเสริมบุญเสริมบารมี ใครที่มาถึงที่นี่แล้ว อย่าลืมปิดทองและอธิษฐานขอพรให้ชีวิตรุ่งเรืองด้วยนะครับ
หลังจากไหว้สรีระสังขาร
เรียบร้อย
ปิดทองเรียบร้อยพรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วร้อนไหมโดนน้ำมนต์
ค่ะ เกือบกรี๊ดเลยค่ะเมื่อกี้
<laughs>
หนาว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไป จุดต่อไปเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวก็เตรียมตัวขึ้นรถ
ค่ะ
ไปครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบมาเที่ยวเขาคิชฌกูฏเนี่ยตอนกลางคืน
ค่ะ
เพราะตอนกลางวันรู้สึกร้อนใช่ไหม
อืมใช่ตอนกลางวันรู้สึกร้อน
ใช่ฝนจะสังเกตว่าพอเรามาด้วยกันทีไรจะเป็นกลางคืนทุกที
ถูกต้อง
ปีนี้เรามากลางคืนเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
หลายท่านอาจเห็นแบบคลิปตอนกลางวันเยอะแล้วมาดูคลิปบรรยากาศกลางคืนบ้างที่สำคัญมันไม่แออัด
ใช่ไม่แออัดได้อย่างหนึ่งอากาศดีมากค่ะตอนนี้อากาศเย็นอากาศปลอดโปร่ง
ใช่ อุณหภูมิตอนนี้นะน่าจะอยู่ประมาณสัก20 19 20 กำลังสบายมากครับแล้วใส่เสื้อกันหนาวเห็นนะ
กำลังสบายเลย เผื่อค่ะเผื่อเพราะว่าบนเขายิ่งสูงยิ่งหนาว
ใช่เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเนี้ย ก่อนจะขึ้นเขาหิวหิวหิวมาก ขอไปหาอะไรกินก่อน ดูตากล้องเรากินแล้วนะฮะไม่รอใครแล้ว
อ่ะพริกแกงใต้ค่ะพริกแกงใต้ตัวไหนคะ
ตากล้องเป็นไงไม่กินไม่รอใครเลย
เดี๋ยวกินกับฝนก็ได้ ตัวไหนจ๊ะพริกแกงใต้แต่ใส่ไก่ โอเคค่ะ ได้ค่ะ
แกงกะทิน่ากินน่ากิน ผักเต็มเลยนี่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 อัคราเป็นไง อัคราสั่งอะไร
ค่ะ หนูสั่งเป็นพริกแกงใต้ค่ะแล้วก็ใส่ไก่เพิ่มไก่เพราะว่าตอนเราเดินขึ้นใช่ไหมเราใช้พลังงานเยอะจะต้องไปต่อสู้กับรถด้วย <laughs> เราใช้พลังงานการเดินเยอะด้วยแล้วก็ต้องลองท้องไม่น่าจะลองท้องนะคะนี่น่าจะจริงจัง
เอาจริงเลย
เอาจริงค่ะ
กินขนมจีนนะขายไม่ได้คืออะไรรู้ไหมไข่ต้ม
อะไรคะ ไข่ต้ม
นี่
อ่ะหนูมีนะนี่ไข่ต้มขออนุญาตหยิบนะคะท่านเลี้ยง
ของ อันนี้คลุกไปแล้วเนี่ยมันเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมจานหนึ่งก็ไม่แพงมากถือว่าราคาจับต้องได้50
ไข่ต้ม
บาทนี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยเอาเป็นว่าขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะ เจอครับ เขียวหวานจัง อร่อย อร่อยจริง
ไม่ไปแล้วใช่ไหมคะเขาไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
นี่บอกไว้ก่อนนะท่านผู้ชมก่อนขึ้นขอ2จานเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวกินอีก2จาน
โอ้โห
มาแล้วต้อง อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งบุญ มันต้องครบ
เจออนคะเอากะทิอีกหนึ่งค่ะ
โอ้ย ไม่บอกจะลดน้ำหนัก
พรุ่งนี้ค่อยลดค่ะ
พรุ่งนี้ไม่มีจริง
พรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงเนี่ยเจอของอร่อยแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกทีเลยี
เฮ้ยพรุ่งนี้รัตนบุร ปู
โอ้
กุ้ง
มีปู ปูบุฟเฟ่ด้วยนะ
งานข้าว
เอาแล้ว
กินกันให้ท้องแตกตายเลยมาจันทบุรีฮะ
มาค่ะ
มาถึงนี่ตอน3 ทุ่มครับเที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้ขึ้นเลย <laughs> ตอนนี้อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราไป จองตั๋วขึ้นรถ เพื่อไปบนรอยพระพุทธบาทกันไป
เรากำลังจะเดินไปจุดซื้อตั๋วรถเพื่อขึ้นเขาคิชฌกูฏซึ่งระหว่างทางนี้บอกเลยว่าไม่น่าเบื่อครับ เพราะสองข้างทางจะมีร้านค้าอยู่มากมายเลย ให้เราได้เลือกซื้อสินค้ากัน
ก็ถึงจุดซื้อ
ซื้อตั๋วค่ะ
เท่าไหร่
200 บาทค่ะ
ต่อ
ต่อหนึ่งท่าน
ทางขึ้นและลงเลย
ใช่ค่ะ
ไม่แพงนะ200เนี่ยถ้าพูดถึงว่าขึ้นไป100ลงมาอีก100
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะเซฟงบในกระเป๋า เดินขึ้นได้นะครับไม่ซีเรียสนะฮะ
เดิน
เดินไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ให้เดินเหมือนกัน <laughs> ไปซื้อตั๋วกันครับ นี่3คนครับได้ตั๋ว3ใบ ไป อันนี้จะเป็นตั๋วแบบทั้งขึ้นและลง ในใบเดียวกันเลยนะฮะแต่ถ้าใครทำหายแล้วก็ตอนลงก็ ต้องซื้อตั๋วใหม่นะครับขาลงอีก100บาทดังนั้นแนะนำว่าเก็บให้ดีครับ อย่าดีมากเพราะว่าเดี๋ยวเก็บดีจนลืมนะฮะ เมื่อกี้ไปไหนมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ซื้อผ้าพันคอค่ะ
กลัวหนาว
ขึ้นมา ใช่
ไหนลองใส่ดิ ลองใส่ดิ
นะ
ป้าไปไหน โอ้ซื้อของไม่ดูเลย
ถอดเลยถอดเลย
แต่ก็ดีอากาศข้างบนมันหนาว
มันเย็นคอค่ะแล้วเราอีกอย่างหนึ่งนะเราเป็นหมอทำขวัญใช่ไหมคะเราต้องใช้เสียงทำมาหากินนะมันต้องใช้เสียงในการร้องเราต้องรักษาคอให้มากที่สุดให้อุ่นอยู่ตลอดใช
ขึ้น อ๋อ่ไอ้ผมก็เป็นนักร้องทำไมผมไม่ต้องรักษา
<laughs> ไปเลย
ไปขึ้นรถไป เดี๋ยวไปชมกันว่าการขึ้นรถที่เขาบอกว่าสนุกนักสนุกหนาจะเป็นไง
เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
ไปดูบรรยากาศ
ค่าเข้าอุทยานท่านละ 40 บาทครับ เตรียมเงินไว้ด้วยนะ
ตอนนี้ก็จะสังเกตได้อย่างหนึ่งจะมีป้ายบอกฝั่งขึ้นฝั่งลง ไว้นะซึ่งปลอดภัยแน่นอน 100% จากที่ผมมาทุกปีนะ ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะซอฟ ในเรื่องของการขับรถลงค่อนข้างเยอะนะแล้วก็นั่นเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าหมายถึงความปลอดภัยเรานะฮะ ในช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะเห็นวิวทิวทัศน์ได้ ไม่ดีเท่าที่ควรนะแต่ว่าผมชอบมากลางคืนอยู่แล้วสำหรับท่านใดที่แบบว่าตอนกลางวันติดงานแล้วก็จะมาได้ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเจอบรรยากาศประมาณนี้เลยนะ ค่อนข้างจะเย็น ชอบใครที่ชอบแบบว่าเหมือนกับไปเที่ยวเหนือแล้วอากาศเย็นๆนะมาที่เขาคิชฌกูฏนี่ไม่ต่างกันเลยนะฮะตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยผมให้น่าจะประมาณสัก 15-18 องศานี่น่าจะอยู่ประมาณนี้ได้นะฮะ
หรือว่าท่านใดมีความประสงค์อยากจะถวายลูก 100 ก็ให้มาลงชื่อก่อนในสมุด
ปุ๊บตอนนี้เราก็มาถึงลานพระศิวลีนะ ก็เป็นจุดก่อนที่เราจะเดินขึ้นเขา
ลงชื่อแล้วเราค่อย
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นไงบ้างอากาศที่นี่ฝน
ไปหิวหินหิวทรายเนี่ยบุญหนักสักใหญ่บุญแข็งแรงต้องปูนซีเมนต์หินทราย
โอ้โห เย็นฉ่ำมากค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เย็นมากเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
อ้าวเชิญนะขาลงขาลง
เดี๋ยวจะบรรยายไปเรื่อยๆระหว่างทางนะฮะให้ทุกท่านได้เห็น
ค่ะ
เพราะว่าช่วง
ว่า
ว่ามีอะไรบ้าง
เวลาขาขึ้นเราไม่ได้ทำไว้เราถือโอกาสทำขาลง
มีอะไรบ้างในกับปี 2025
ค่ะ
เสียเลย
เขาคิชฌกูฏ 2025 มีอะไรบ้างครับ
อ้าวข้าวสาร1 ถุงก็
ไปดูกันค่ะ
ไป
100
ก่อนที่เราจะเริ่มเดินขึ้นเขาคิชฌกูฏถ้าหันหน้าไปทางขึ้น ทางขวามือของเราจะมีห้องน้ำไว้บริการ ใครที่ต้องการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเดินทาง แวะใช้บริการก่อนได้นะครับ และถ้าสังเกตดีๆ ด้านหน้าห้องน้ำจะมีรถกู้ชีพฉุกเฉินจอดอยู่ด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าที่นี่มีมาตรการการดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะขึ้นเขาตอนกลางวัน หรือตอนกลางคืน อุ่นใจได้แน่นอน โอเค ตอนนี้ได้เวลาขึ้นเขาแล้ว แต่ก่อนจะไปเราจะเจอกับจุดสกัดดอกไม้ธูปเทียน ซึ่งเป็นข้อห้ามสำคัญ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปนะครับ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยของทุกคน
เดินขึ้นมาประมาณสัก10 เมตร 20 เมตรนี่ก็
ไม่ลงมา
เข่าร้อนแล้วนะ
อยากลงแบบนั้นเหรอ เหนื่อย
<laughs> เดินขึ้นมา ได้ระยะหนึ่งก็ จะมีจุดพักนะครับ จุดพักก็จะเป็นร้านสวัสดิการ หายใจเริ่มดังแล้วนะ โอ้โหของกิน หลากหลายนะครับ ระหว่างทางก็จะมีชื่อต้นไม้ด้วยนะถ้าสังเกตนะครับ เป็นต้นที่รู้จักกันดีนะครับ ต้นนี้ถ้าใครเดินมาเหน็บตังก็ได้บุญนะครับ เดินมาสักพักก็จะเจอ แผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็จะมี หลายที่เลย คงไม่ได้แวะอ่านให้ฟังนะฮะอย่าลืมไปเที่ยวน้ำตกของเราด้วยนะฮะ น้ำตกกระทิง สัตว์ที่พบอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับ ผมมีหลายอย่างเลย ก็เป็นจุดนิทรรศการให้ได้เห็น ข้างในนี้ถ้าใครนะแวะมาอ่านนะก็จะเห็นประวัติ ของเขาคิชฌกูฏมาอ่านกันเองนะครับอยากให้ทุกท่านได้มานะอ่านให้ฟังเดี๋ยวรู้กันหมดอยู่ระหว่างทางเดินขึ้นนะครับฝั่งซ้ายมือ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ อันนี้เป็นร้านสินค้าที่ระลึก ก็จะมีน่าจะเป็นกระเป๋า ตอนนี้เราเดินมาก็ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ มันมีจุดให้เราได้พักอยู่เรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ ยิ่งถ้ามากลางคืนแบบนี้ด้วย ไปสบายๆเลยนะ เป็นไงบ้างฝนครึ่งทางแล้ว
จาน ใจหนูอะ มันสู้นะจาน แต่ขอเวลาให้ขาตั้งหลักแป๊บนึง ขาเพลีย
ตอนเรานั่งรถมาโยกไปโยกมาโยกไปแต่ก็ไม่ได้ขับเร็วนะแต่ก็โยกไปโยกมาน่าดูเลย
ไม่ได้ขับเร็วค่ะ ใช่ หัวแบบโยกหนักมากแล้วก็ต้องจับไว้ตลอดทำไมคะ
รู้ไหมทำไม รู้ไหมทำไม เขากำลังเขย่าบาปออกจากตัวเราเพื่อเราจะขึ้นมารับบุญ
<laughs> ถึงว่าโยกไม่หยุดเลย
นั่งเขย่า
<laughs> บาปหนานะคะเนี่ย
แล้วบาปหนาซะด้วยนะ โยกตลอดทางเลย
อือหือ
บาปร่วงไหมบ้างไหม
น่าจะ ร่วงไปเยอะค่ะ <laughs> โยกไม่หยุด
ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะ
ถึงแล้วค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ครึ่งทางเนี่ย ก็ขอบอกว่าไม่เหนื่อยมาก
ค่ะ
สบายๆถ้ามีเพื่อนมาก็เดินคุยกันไป เดินเล่นกันไป
ค่ะ
การขึ้นเขาเนี่ย
เป็นไงคะ
มันไม่เหนื่อย
มันไม่เหนื่อย
มันไม่เหนื่อยมันไม่เหนื่อยเท่ากับวิ่งตามเขา
โอ้ เจ็บ
ใช่ไหม
<laughs>
เราเดินขึ้นเขาไม่เหนื่อยแต่ถ้าเราวิ่งตามเขาอะไม่รู้เขาจะมองเราไหม
ค่ะ เหนื่อยแน่นอน นั่นน่ะสิ โอ้ย ตายละ
แปลกมากเดินขึ้นเขามาไกลขนาดนี้ยังได้ยินเสียงรถอยู่เลยอะ
จานได้ยินเหรอ
เนี่ย
ได้ยินเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่เสียงฝนหอบ หายใจดังยังก็เสียงรถ
<laughs> เกินไปมาก
อากาศหนาวๆอย่างนี้นะกินมาม่าร้อนๆนี่สุดยอดเลยนะ แต่เดี๋ยว
เมื่อกี้เพิ่ง <laughs> ขนมจีน 2ถ้วยค่ะ
อันนี้แนะนำแกจิตอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ต้องพกมาด้วยเลยคือ
มันเหนื่อยนะ อ๋อ นี่เลย ขวดน้ำค่ะ แต่ว่าอันนี้ซื้อแบบว่ามี เขาเรียกอะไรนะ ห้อยคอได้ค่ะ
เท่าไหร่
อันนี้อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้ Butter Bear 17 บาทค่ะ
17 บาท
ใช่ แต่เนี่ย
โอเคเลยใช่ไหม
โอเคเลยคือ
ไม่หนัก
ใช่ไม่หนัก เพราะบางทีเราจะเดินถือไม่ไหวเนาะ เหมือนหนูไปใช่ไหมคะ เป็นคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ให้เดินถือ
ใช่เหรอ
ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าป่าทุนการศึกษานะครับ นี่เราไม่ได้มาแค่ทำบุญกับวัดนะฝน
ค่ะ
เรามาทำบุญที่นี่เราได้ทำบุญกับโรงเรียนด้วยนะ
วันนี้ทำบุญหลายหลายอย่างเลยอะ
ยินดีต้อนรับ
เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ถึงจะเหนื่อยแต่บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความศรัทธาและแรงใจของผู้คนที่มุ่งมั่นที่จะขึ้นไปขอพรณยอดเขา
เป็นเคสนะให้เคาะเหรียญด้วยเหรียญ10
อ๋อทำไมถึงต้องเป็นเหรียญ10ล่ะ
เพราะว่าเขาให้เคาะเหรียญ10เนี่ยเพราะว่ามันมีทั้งสีเงินและสีทอง
อ๋อ
ดังนั้นถ้าเราใช้เหรียญ10เคาะเนี่ยมันหมายถึงว่าเราจะได้เงินได้ทอง
โอ้โหหนูไม่รู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย
อันนี้เป็นเกร็ดความรู้แบบเป็นเคสเป็นเคสแต่จริงๆใช้เหรียญอะไรเคาะก็ได้
ค่ะ
จริงๆอยากใช้เหรียญสลึง
ทำไมอ่ะ
แต่มันเล็กเกินเพราะเหรียญสลึงเป็นสีทองชอบทองมากกว่าเงิน
อ๋อ ข้อดีของเหรียญ10อีกอย่างหนึ่งนะคะ
คืออะไร
มันเหรียญใหญ่ค่ะ <laughs> เวลาที่เราเคาะ
อ๋อ
ก็จะไม่โดนกับมือเราด้วยใช
อ๋อ่ พอเราเคาะเสร็จใช่ไหมเราก็เอาเหรียญมันหยอดใส่ตู้ตรงนี้
ค่ะ อืม
ถือว่าได้ทำบุญไปด้วย
ได้ทำบุญด้วยค่ะ
รู้ไหมทำไมต้องมีระฆังเอาแบบหลักการง่ายๆเลยนะ
ทำไมคะ ค่ะ
ทำให้เราลืมว่าเรากำลังเดินขึ้น
อ๋อโอ้จริงด้วย
ตรงเมื่อกี้มันชัน
ค่ะ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่เหนื่อย
อ๋อเพราะเราใช่เมื่อกี้เราก็เคาะมาเราก็จะฟังแต่เสียงระฆังแล้วก็จุดโฟกัสก็จะโฟกัสที่เสียงระฆัง
ใช่ไหม ใช่มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
มันไม่มีความเหนื่อยในการเดินเห็นไหมว่าเป็นช่วงเนี่ยก่อนที่เราจะเคาะระฆังก็จะเป็นจุดไหว้ก็เราก็พักไปแล้วแล้วเราพอเราจะเดินขึ้นอีกทีก็เป็นจุดเคาะระฆัง
ค่ะ ใช่
แล้วพอลงจากเคาะระฆังมาก็จะเป็นจุดพักอีกแล้ว
พักแล้วก็มีน้ำดื่มมีเครื่องดื่มมีขนม
ใช่ครบเครื่องแล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่เหนื่อยถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาหรือความเชื่ออะไรก็คือเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามี
ค่ะ ค่ะ
activity ในการทำอะไรบ้างมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่เหนื่อยกับการเดิน
ค่ะ
แนะนำให้ช่วงนี้นะฮะก้าวแบบเบิ้ลขั้นไปเลย สองขั้นอย่าก้าวแบบนิดๆนะฮะเพราะว่า มันจะร้อนเข่านะฮะที่เรามาทุกครั้งเลยแล้วเราลอ ทำกันตลอดเลยคือตรงนี้จะเป็นจุดโยนเหรียญ
อยู่
ทำอะไร
หาเหรียญอยู่ค่ะ
ไม่ถึงเอ้ยแต่ลงอันนี้
ไม่ได้
โอ
ใคร้จะ
ยแนะนำว่ามาโยนเหรียญตรงพระนะ ก็ พกเหรียญมาเยอะๆหน่อย ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อกี้เหรียญเราหมดเหลือกันแค่คนละเหรียญ 2เหรียญ
คนละเหรียญเอง
ก็เลยได้โยนกันแค่ครั้งเดียวนะฮะ ตอนนี้ประมาณ 2:00 นแล้วนะครับ มาถึงตั้งแต่ 3 ทุ่ม ถ้าใครเคยขึ้นมาเขาแล้วก็จะเห็นนะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่คนถ่ายรูปเยอะมาก เพราะจะเห็นวิวข้างล่างหมดเลยนะแต่ช่วงกลางคืนก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ feel มันจะเหมือนเราอยู่บนเครื่องบินน่ะเครื่องบินกำลังขึ้นได้ประมาณสัก15 วิ 20 วินะครับ ตรงนี้เรียกว่ารอยเสือใหญ่นะภาษาจีนว่าไงฝน
ต้านเล้าหูค่ะ
รอยเสือใหญ่จุดศักดิ์สิทธิ์ที่ใครขึ้นมาถึงต้องแวะเข้ามาสักการะแต่ไม่ใช่แค่ความศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นจุดนี้ยังเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดจุดหนึ่งของเขาคิชฌกูฏเพราะเราสามารถมองเห็นเมืองจันทบุรีได้ทั้งเมืองแบบเต็มตา
เมื่อกี้เนี่ยเราได้เดินไปไหว้รอยเสือใหญ่มาแล้ว
สีเหลืองเนาะ เชิญสบาย
เห็นไหม
เห็นเมื่อกี้สักครู่นี้เท้าใหญ่มาก
โอ้สาธุ
ตอนนี้ที่สงสัยคือรอยกวางทอง
รอยกวางทองเหรอ
อยากรู้ไหมอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนคะ
แต่สมาธิการอยู่ในโกศล
นี่ไง นี่ไงรอยกวางทอง
อันนี้สาริกาเรียกทรัพย์โชคลาภการเงินเกิดการสร้าง
ไม่ใช่เขาบอกว่าให้หยุดตรงนี้เดินขึ้นไปตรงนี้นี่ฝนปึ๊บ แล้วมองไปตรง
อยู่สูงมากเลยค่ะ
เชิญจ้ะ
ๆเห็นไหม
อย่าลืมอธิษฐานปัจจัยกัน
อยู่บนหินเหรอคะ
ใช่ใช่ตรงที่เขามี
เด้อ โอ้โหเปิดข้าวอธิษฐานปัจจัยเอาสักก่อน
ลูกศรชี้ตรงนั้นน่ะรอยกวางทอง
ตรงนี้ก็มีจุดบริการน้ำชานะคะตรงน้ำชาประตูสวรรค์นะคะ
ฝน
ค่ะอาจารย์
ดื่มชาที่นี่แล้วรู้สึกเป็นไงมั่ง
สู่ให้แสงสว่างทางเดินบนยอดเขา
รู้สึกมันได้ชีวิตใหม่เลยค่ะ
แปลว่าก่อนหน้านี้ใกล้ตายใช่ไหม
คิชฌกูฏ ยามค่ำคืน
ใจหนูอะ <laughs> สู้นะอาจารย์สู้นะอาจารย์
สู้นะอาจารย์แค่ตายขึ้นเขา
อีกข้างๆสะพานอยู่ไม่ถึงบุญหลับ
เกือบตายค่ะ
ไม่เป็นไรผ่านมาได้ด้วยดี
ไฟฟ้า
ผ่านมาได้ดี
ห้าจุด
หลังจากที่เราแวะพักเติมพลังที่โรงน้ำชากันแล้วเราก็เดินทางต่อกันเลยครับไม่ไกลจากตรงนี้มากเราจะเจออีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือประตูสวรรค์ประตูสวรรค์แห่งนี้เป็นหินขนาดใหญ่2ก้อนวางซ้อนกันอยู่อย่างสมดุลคล้ายกับทางผ่านไปสู่อีกโลกหนึ่งเชื่อกันว่าใครที่เดินผ่านลอดไปจะได้รับพลังแห่งความเป็นสิริมงคลชีวิตจะราบรื่นไร้อุปสรรคเดินต่อมาอีกไม่เกิน20 เมตรเราก็จะเจอกับโรงทานน้ำมะตูม
ไปเอาอะไรมาอีกแล้ว
<laughs> ไปเอาน้ำมะตูมมาค่ะทีนี้อยากเพิ่มน้ำตาลในเลือดค่ะก็เลยจะได้เป็นน้ำมะตูมนะคะ อืม อันนี้โอเคเลยค่ะ
ก็ร่วมทำบุญกันได้เพราะว่าตรงนี้เป็นโรงทานนะฮะ
อันนี้ดี ใช่ค่ะแล้วก็หยอดตู้ได้เลยนะโรงทานน้ำมะตูมอยู่ทางด้านนั้นนะคะ
จริงๆถ้าเราเป็นคนชอบสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตคำว่าโรงทานใช่ไหม
ใช่
โรงทานเนี่ยนะฮะมันก็จะมีอยู่2แบบฝน
ทาน แบบไหนคะ
แบบแรกคือเรากำลังทานอยู่
ค่ะ
แบบที่2คือผู้ให้ทาน
อืม
ดังนั้นคำว่าทานก็จะมี2ความหมาย
ค่ะ
เป็นทั้งผู้รับและ
ผู้ให้ด้วย
ผู้ให้ด้วยเห็นไหมฮะถ้าตั้งนิยามเราก็จะเห็นว่ามีความหมายนะคำว่าทานเนี่ย เป้าหมายของเราก็อยู่ข้างบนนู้น อีกประมาณ 40-50 ขั้น
<laughs> ยายทำไมเท้า
<laughs> เก่งจังเลยครับ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว เย
แล้วก็มาถึงนะฮะ1 กิโลจากข้างล่าง
้ ค่ะ 1กิโลจากข้างล่าง
ตอนนี้ถึงด้านหลังเขาเนี่ยจะเป็นรอยพระพุทธบาท
ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึง อีกนิดเดียวเดินขึ้นบันไดอีกไม่เกิน49ก็น่าจะถึงนะ
ค่ะ
โดยประมาณด้วยสายตานะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันไป แต่ก่อนที่เราจะไปไหว้เขาไม่ให้พกดอกไม้ธูปเทียนขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นจะมีจุดบริการ
ค่ะ
ความรอยพระบาทเสร็จแล้วก็ไม่ต้องใส่ธูปเลย
บูชา โพเงินโพทองแผ่น ชาเท่าไหร่ครับเนี่ย แล้วแต่ศรัทธานี่นะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ทำบุญกันอ่ะ เขาบอกว่าอะไรความหมาย
เป็นการ รำลึกพระคุณของพ่อกับแม่ค่ะ
รำลึกพระคุณของพ่อกับแม่นะฮะก็เดี๋ยวเรามาไหว้รำลึกบุญคุณพ่อแม่ก่อน
ค่ะ
พ่อเท่าไหร่แม่เท่าไหร่ก็อย่าลืมหนีบกันด้วยเพราะว่ามาเป็นหลอดอย่างนี้
ค่ะ
นี่ก็ทำบุญกันนะครับมีคนส่งตังค์ให้
อา
อันนี้เอาคืนไปไม่ง้อ
<laughs>
นะ ไม่ใช่ว่าติดแบงค์20เนี่ยไม่มีคุณค่านะการทำบุญเนี่ยเราจะทำเท่าไหร่ก็ได้ตามจิตศรัทธา
ค่ะ ทำด้วยใจ ค่ะ
ต่อให้มี1บาท20บาทก็มีค่าเท่ากับ20ล้านเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เราร่วมกันทำคนละ20ล้าน นี
ท่านไปขอพร่นะจ๊ะเชิญด้านในลานพระบาทนะ
ทอง กับพลอยนะฮะ
ที่เราเตรียมไว้นะคะ
นั่งบนที่เข้าหาที่นั่งได้แล้วก็เตรียมเครื่องสักกา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในรอยพระพุทธบาท
ค่ะ
ระบูชาไว้ในกระทุ่มเลยนะจ๊ะได้มีดอกไม้ธูปเทียน
เพื่อไปขอพรย้ำว่า1 ข้อเท่านั้น
1 ข้อ
แล้วก็ไม้มงคล
1 อย่างเท่านั้น
เท่านั้น
ขึ้นไว้ในกระทุ่มเลยและจะเป็นการประกอบให้กับจากวัด
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งจำด้วยว่าขออะไรไป
ต้อง
ถวาย
รอยพระพุทธบาท จุดหมายสำคัญของนักแสวงบุญ เชื่อกันว่าพระพุทธองค์เคยเสด็จมาที่นี่ และได้ประทับรอยพระบาทไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งธรรมะและเมตตา ทุกปีสายบุญจากทั่วประเทศ จะเดินทางขึ้นมาเพื่อขอพรหนึ่งข้อ ด้วยความตั้งใจ เชื่อกันว่าพรที่ได้จากใจที่บริสุทธิ์จะสำเร็จสมดังปรารถนา หากมีโอกาสได้มาที่นี่ ขอให้ทุกคนตั้งจิตมั่น ขอพรด้วยศรัทธา และเชื่อมั่นว่าบุญจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จากรอยพระพุทธบาท เส้นทางข้างหน้ายังไม่จบ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปผ้าแดง หนึ่งในจุดสำคัญของเขาคิชฌกูฏซึ่งเต็มไปด้วยความเชื่อและความศรัทธา
เป็นไง สวยไหม
ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆ มุมมองแบบพาโนรามาครับ แล้วก็เห็นรอยพระพุทธบาทจากมุมสูงด้วย เราจะไปเดินต่อกันเลยครับ เส้นทางค่อนข้างจะลำบาก เดินไปก็คุยกันไปฮะ จะได้ทำให้ไม่เหนื่อย และจุดตรงนี้ก็เป็นจุดบูชาพระบรมสารีริกธาตุ สวยงามมากครับ มีจุดให้เราบูชาหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม พระพุทธจารย์โต ตรงนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดของเขาคิชฌกูฏ เดินขึ้นมาได้ครับ อยู่ทางด้านขวามือของพระบรมสารีริกธาตุ หลังจากเดินลงมาจากจุดสูงสุด เราจะเห็นตะกร้าเล็กๆแขวนอยู่เต็มไปหมด ด้านหน้ามีข้อความเกี่ยวกับศาสนามากมาย แต่จริงๆแล้วตะกร้าเหล่านี้มีความหมายไว้อย่างไร ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ เดินต่อมาอีกประมาณ 50 เมตร ก็จะเจอจุดพัก แวะพักนั่งพักได้ครับ ที่สำคัญตรงนี้มีทางลัด ลงคิวรถด้วยไม่ต้องผ่านรอยพระพุทธบาทนะครับศาลเจ้าพ่อมือเหล็กมือไฟ ในบริเวณนี้ก็จะมีคำคมมากมายครับ ให้ทุกท่านได้แวะเช็คอินถ่ายรูปคู่กับป้ายสวยๆแบบนี้เลยครับ และตรงนี้ก็ยังมีร้านสวัสดิการของเขาคิชฌกูฏจำหน่ายน้ำมันของเขาคิชฌกูฏด้วยนะ
ว่าไงอัครา หน้าตา
ยังโอเคอยู่ค่ะ
ยังไหวอยู่นะ ไป
นี่
มันลงแล้วตรงเนี้ย เดินสบายหน่อยฮะ สบายตอนลงนะ เดี๋ยวตอนกลับเราก็ต้องเดินผ่านทางนี้เหมือนเดิม ต้องค่อยๆก้าวเลย ถลำเร็วมากไม่ได้ เพราะตรงนี้มันเป็นดินทราย เป็นทราย แล้วก็ระดับขั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่ นึกถึงเมื่อสมัย 20 ปีที่แล้วทางขึ้นเขาคิชฌกูฏก็เป็นแบบนี้เลยนะ มีหน้าทำไมคนเดินกลับแล้วขาอ่อนกันหมด เพราะว่าบันไดมัน ค่อนข้างจะ สูงพอสมควร อันนี้จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ชันไม่ชันดูเอานะฮะ
เอาเรื่อง แต่เราทำได้ค่ะ เราต้องสู้ ค่อยๆไปค่ะ ค่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง แต่เมื่อไหร่คะ <laughs> ถึงยัง ใจมันไปนะคะ
แต่ ขาไม่ออกไปด้วยแล้ว
ใจอยู่ผ้าแดงแล้วค่ะ ขาอยู่นี่ค่ะ
ห้องน้ำเลี้ยวขวาเนี่ยเรายังไม่เข้า ใครจะเข้าห้องน้ำเชิญนะ ป้ายบอกว่า อีกนิดเดียว นะ ตอนนี้เราอยู่ ตรงเลขที่ 12 นะ อีกประมาณ 120 เมตร ไป
ไม่นานแล้วก็มาถึงบาทพระอานนท์หนึ่งในจุดศักดิ์สิทธิ์บนเขาคิชฌกูฏที่เต็มไปด้วยความหมายทางธรรมและศรัทธาของผู้แสวงบุญ บาทพระอานนท์เป็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายบาทพระวางซ้อนกันเป็นช่องว่างทำให้ผู้ศรัทธาสามารถเดินลอดผ่านด้านล่างได้ลักษณะของบาทที่คว่ำลงนี้สื่อถึงการปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับวัตถุ และการสละกิเลสทั้งปวง ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอนทางพุทธศาสนา เมื่อเดินทางมาถึงจุดนี้ ผู้แสวงบุญจะนิยมลอดใต้บาทพระ และเวียนรอบ 1 หรือ 3 รอบตามความศรัทธา เชื่อกันว่าจะช่วยชำระจิตใจให้สงบเสริมบารมี และเป็นสัญลักษณ์ของการละวางสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต บางคนกล่าวว่าการเดินลอดใต้บาทพระอานนท์เป็นเหมือนการก้าวสู่เส้นทางใหม่ที่มีแต่ความเป็นสิริมงคล
ที่เห็นนี่คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
เห็นผ้าแดงนี่คือเขาไปต่อไม่ไหวแล้วเขาก็มัดไว้ตรงนี้นะฮะ
ทุกคน
ถึงแล้ว
3ถึงแล้ว
เป็นจุดสิ้นสุดนะฮะของเขตพื้นที่ความปลอดภัยที่จะ เดินต่อไปนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยก็จะเห็นอยู่นิดหน่อยนะฮะมีคนเอาผ้าแดงผูกไว้นิดหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้เดินผ่านไปต้นไม้ตามต้นไม้ต่างๆนะ ก็จะมี ผ้าแดงมัดนะฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าผู้พิชิตสุดเขตแดนบุญ ขุนเขาคิชฌกูฏผ้าแดงนะ เป็นไงฝน
คะ
พามาถึงผ้าแดงเลย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะฮะเรามาถึงผ้าแดงกันตอนตีสี่พอดีเป๊ะเลย
ค่ะ ตี 4เป๊ะนะคะ
ตีสี่เป๊ะเลยตอนนี้อยู่ที่ผ้าแดงนะครับซึ่งผ้าแดงเนี่ยมีความเชื่อ
ค่ะ
ว่าเป็นจุดสิ้นสุด
จุดสิ้นสุด
ของเขตอันตรายของเขาเนี่ยถ้าหลุดจากตรงนี้ไปมันอันตราย
ค่ะ
เขาก็เลยเอาผ้าแดงมามัดไว้
อืม
สมัยก่อนนะ พอปัจจุบันเนี่ยคนก็เริ่มเอาผ้าแดงมาผูกกันแล้วก็เขียนข้อความต่างๆนานาอาจจะขอพรบ้างหรือว่าเขียนชื่อนามสกุลอะไรก็แล้วแต่นะแต่ง่ายๆคือตรงนี้คือจุดสิ้นสุดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าเรามาถึงจุดสิ้นสุดก็ขอเอาความทุกข์เนี่ยโยน
ขอทิ้งไว้โยนไปไว้ที่นี่นะคะ
ให้หลุดเขาไปเลย
โยนลงเหวไปเลยค่ะ
แล้วก็เก็บความสุขกลับบ้านกัน
ค่ะเก็บแต่สิ่งดีๆนะคะ
นะฮะ ใช่ขากลับเราก็จะเจอพระพุทธเรื่อยๆตลอดเส้นทางก็ถือว่าเก็บสิ่งดีๆบรรยากาศดีๆกลับบ้านกันตอนนี้เราจะลงเขาแล้ว
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปกัน
ไปเลยค่ะ
การเดินทางขึ้นเขาคิชฌกูฏในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางขึ้นเขาธรรมดาแต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยศรัทธาความมุ่งมั่นและพลังใจ ทุกก้าวที่เดินขึ้นไปทำให้เราได้สัมผัสถึงพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์และทำให้เราได้เห็นสายตาของผู้คนที่ตั้งใจมาขอพรด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์วิวจากยอดเขาอาจจะสวยงามแต่อีกสิ่งที่สวยงามไม่แพ้กันก็คือพลังใจของผู้คนที่ก้าวข้ามผ่านความเหนื่อยล้าเพื่อมาถึงจุดหมายและเมื่อมาถึงเราก็ได้เรียนรู้ว่าความศรัทธาไม่ได้อยู่ที่ยอดเขาแต่อยู่ที่หัวใจของเราทุกคน หากคุณยังไม่เคยมาขอให้ลองมาสักครั้งและคุณจะเข้าใจว่าการเดินทางขึ้นเขาคิชฌกูฏไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือการค้นพบตัวเอง และถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการเที่ยวดีกว่าแล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้าเราจะพาตะลุยไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกันอีกแน่นอนแล้วเจอกันครับ
Mr. Day Trip เที่ยวดีกว่า